มาครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ เพื่อนของผมคนนึงเนี่ยเขาได้เขียนเกมนี้เองกับมือเลยนะครับ คือไม่ได้ใช้มือเขียนนะคือใช้โปรแกรมเขียนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นภาษา Python มั้งเกมเนี้ย นะครับ ส่วนชื่อคนที่เขียนเกมนี้ก็ตามชื่อเกมเลยมั้ง <laughs> นั่นแหละ ผมไปรู้มาว่าเพื่อนคนนี้เขาเขียนเกมนี้เสร็จใช่ไหมผมก็เลยขอลิงก์โหลดมา ขอลอง test ดูหน่อยนะครับ โอเค ก็อย่าพูดเยอะเลยนะครับผมไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะขอดู option ผมดิ โห on way dash คืออะไรวะ คือเหมือนจะมีแบบไอ้นี่เดี๋ยวมีการพุ่งด้วยเหรอ ปิดไปก่อนนะเพื่อนเขาให้ปิด อันนี้แหละ touch UI คืออะไรไม่รู้ว่าผมไม่เปลี่ยนแล้วกันเล่นตามนี้เลย โอเคก็ new game เลยนะครับ เป็นเกมแนว RPG นะเนี่ย บังคับเนี่ย อ๋อ ก็ใช้ลูกศรบังคับนะ ไอ อัญมณีนี่คืออะไร เก็บไม่ได้เหรอ เก็บไงอ่ะ อ่อนต้องกด <laughs> โง่ อันนี้คืออะไร โฮม อ๋อมันจุดวาร์ปป่ะ อันนี้คือบ้านเราใช่ไหม โอเคเพื่อนผมทำเกมนี่น่าสนใจน่าสนใจ ไม่มีการคุยกับหมีด้วย อ๋อนี่ไงที่เพิ่มเลือดป่ะ แล้วก็ MP นี่คืออะไรผมไม่รู้อ่ะ อันนี้เสร็จยัง อ๋อใช้เมาส์คลิกก็ได้ครับผมไปใช้ลูกศรแม่ง <laughs> โง่อีกอะ <laughs> อันนี้ของขวัญนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนที่จะ สนใจนะครับโหลดเกมนี้ไปเล่นนะครับ คุณต้องดูสเปคขั้นต่ำของเกมนี้ก่อนนะครับเกมนี้นะครับสเปคขั้นต่ำของคอมพิวเตอร์ที่ใช้เล่นนะครับCPU เนี่ยต้องAMD นะ AMD Ryzen 9 แล้วก็ แรมเนี่ยต้อง32 จิกนะครับขั้นต่ำเลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยแนะนำเป็น RTX นะครับ 3080 Ti นะครับ ที่รองรับ Ray Tracing ด้วยนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับผม โอเคมีปราสาทด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> อ๋อนี่ปราสาทแล้วเหรอ โหหลิวแกใส่เสียงเพลงในเกมหน่อยก็ดี <laughs> อันนี้คือตัวแหละทหารเหรอ อ๋อต้องเป็นประชาชนธรรมดานะครับที่จะสามารถรับ quest ได้ที่จะสามารถผ่านเข้าไปได้ เอาเข้าไปได้ปะเนี่ย โหต้องเป็นคนธรรมดานะครับแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้ผู้หญิงคนนี้คืออะไรอ่ะ ขอสำรวจให้ทั่วก่อนนะ อะไรคือ dungeon นี่คืออะไร เคมีเสียงสักที เฮ้ยต่อสู้กับกอบลินเหรอ จะบ้าเหรอกูยังไม่อ้าวเฮ้ย ผมมีเลือดอยู่544แล้วก็พลังอยู่41 TP นี่คืออะไรวะ Fight Escape ไม่สู้แล้วกัน อ้าว สู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยกูจะหนี อะไรวะ <laughs> งง งง <laughs> คุยกับไอ้นี่ดิ ยินดีต้อนรับนะคะ ฉันจะให้ทองแล้วก็ไอเทมกับเธอ ว้าว แล้วก็เราได้ 1,000 ทองนะครับ แล้วก็ potion คืออะไรวะ เป็นยาปะ ยาแก้พิษ 2 อันนะ แล้วผมขอเดินสำรวจดูนะ <laughs> ผมไม่เคยเล่นเกมเพื่อนเลย อันนี้เพิ่งโหลดมาแบบ มาลองเล่นสดๆเลยนะเนี่ย เอ้ยเดินลงน้ำได้ปะ ไม่ได้หรอ โอ้เสียดาย น่าจะมีว่ายน้ำ <laughs> แล้วก็มีเมืองนะครับ เราต้องไปต่อสู้กับบอสปะเมื่อกี้ เราคุยกับไอ้นี่ดิ เฮ้ยหนีกูไหมอ่ะ เฮ้ยมีลูกหมูด้วย อ้าว ไอ้อันนี้คืออะไร หมูรัก <laughs> คืออะไร เฮ้ย เก็บผลไม้ได้ป่ะ อะไรวะ <laughs> อันนี้ร้านขายอาวุธป่ะเนี่ย มีขีปนาวุธป่ะ อ๋อ นี่เป็นร้านขายปืนนะครับ เหมือน GTA เลย บาย ลองสวอต ดาบยาวเหรอ ผมมี อ๋อ มี 1,000 ทอง จะซื้ออะไรดีวะ คอสโบว์ แฮนด์แอค เอาเป็นลองสวอตแล้วกันนะครับ ซื้อมาอันหนึ่งนะครับ จะใช้อะไรเยอะแยะวะ โอ้โห เสียง <laughs> ตอนซื้อนี่คือโคตรได้อ่ะ เอาดิ <laughs> โคตรชอบอ่ะ โอเค ก็ซื้ออันเดียวก็พอมั้งมันโค้ดอาร์เมอร์เหรอ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ซื้อดิ มากู <laughs> ยังไม่ทันหาเงินเลยไหม เสียตังค์แก อ่ะ ขายไม่ได้ โอเค ก็ ทำอะไรได้อีก ปล้นคนขายปืนได้ปะ อันนี้คือ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหยิบดาบจากตรงนี้ไปใช้ได้อะ โหเนี่ย ถ้าหยิบได้นี่กูร้องไห้เลยนะ ไม่รู้จะซื้อทำไม เฮ้ย ทอง หยิบได้ปะ ทั่งเอาไว้ทำอะไรวะเอาไว้ตีเหล็กเหรอและไอ้ อ๋อ โอเคที่เหลือน่าจะเป็นฉากมั้ง ไอ้หลิวทำไมฉันเดินมาตรงนี้ไม่ได้วะ ต้องเดินอ้อมเหรอโอเค อันนี้เราคุยได้ปะ อ้าวยิงอีกไอ้เหี้ยไม่คุยกับกู เฮ้ยคุยกับกูหน่อยไม่ได้ อันนี้คืออะไร อ๋อวาร์ปได้ ไปเข้าบ้านดิ เฮ้ยอันนี้ cancel ได้ป่ะหลิว ไอ้เหี้ยไม่สู้คุยไม่สู้ครับลิ้นเดี๋ยว จะไปที่เมืองก่อนอ่ะ ในบ้านมีอะไร อ๋อสามารถ interact ได้กับของในนี้นะครับอันนี้คืออะไรแผนที่เหรอ ให้ฉันช่วยอะไรเหรอ Mission Request อ๋อนี่ไงนี่ไง เจ้าชายถูกลักพาตัวไปโดยสัตว์ประหลาดนะครับน่าจะหมายถึงไอ้กอบลินนั่นปะ Go to dungeon and help him out ไปที่ dungeon แล้วก็ช่วยเขาออกที ครับ ขอ อาวุธเราพร้อมยังวะ น่าจะพร้อมแล้วมั้ง โหมีที่นั่งคอยแบบไอ้นี่ด้วย social distance นี่น่าจะเมืองหลังโควิดป่ะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง Party permission การอนุญาตเข้าปาร์ตี้อะไรวะ Now your permission is ready โอเค อันนี้คือ มันเป็นกระท่อม เฮ้ยร้านขายไอเทมว่ะ เฮ้ยเราต้องซื้อยาป่ะเออเราต้องซื้อยาดิใช่ป่ะ เฮ้ยขอซื้อยาหน่อย เดี๋ยวดิซื้อหลังเคาน์เตอร์ไม่ได้หรอริว นี่ต้องไปหาเขาเลยเหรอ Magic Water เอ้ยเฮียตังไม่มี จะอะไรไปสู้อ่ะ อันนี้อะไร สอบข้าวสาร อันนี้คือเก็บไม่ได้หรอ วะแย่จัง อะไร อนุญาตอะไรสักอย่างอ่ะ ไอ้กูกายนี่คืออะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน ส่องกระจกได้ปะ อ๋ออันนี้ หาพาเพื่อนไปด้วยโอเค ไม่ดีว่ะ ไม่ขายของ อ๋ออันนี้คืออะไร อ๋อเก็บของเก็บของ เฮ้ยอันนี้ไปไหนอ่ะ <laughs> อันนี้คือไปไหนอ่ะ หรือมันเป็น ทางเดินอยู่แล้วไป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 ช่วยเจ้าชายก่อนนะครับ ทำไมเจ้าจิ่งต้องมาช่วยเจ้าชายวะ <laughs> เฮ้ยบ้านนี้เข้าได้ปะ โอ้สำรวจทั่วเลยโอ้โหร้านขายอาหาร โอเคหิวเลย ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ต้องการอะไรไหม ผัดคะน้าไข่ดาวมีป่ะ เอา อันนี้กินได้ป่ะ มีแมวด้วยเว้ย เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ อ๋อพาไปเป็นเพื่อนเหรอชื่อกรีนนะคะชื่อเขียว สีเขียวเอ้ยมี3คน <laughs> กูมีพวก3คนแล้ว <laughs> ดูคนเดินเลย เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวแหละเลี้ยงข้าวเพื่อนได้ป่ะเนี่ย ป้าป้า โอ้ป้า เออ ไงต่อ ใช่ใช่ต้องการ อาจ้าจ้ารู้แล้วรู้แล้ว น่าจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ เฮ้ยมีแมวด้วยเล่นแมวได้ป่ะ แมวเมียวเมียว โอเคไปวาร์ปกันเลยดีกว่าพร้อมสู้แล้วมั้ง ไปที่ dungeon castle ไป castle ก่อนแล้วกัน อัศวินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว โห อย่างชอบเลยอัศวิน ไปที่หาเจ้าหญิงเจ้าชายนะครับ อะไรเธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญนะครับ ลูกชายฉันถูกจับตัวไปโดยสัตว์ประหลาด2ตัวนะครับเมื่อ2วันก่อน น่าจะหมายถึงไอ้ กอบลิน2ตัวนั้นป่ะที่จับเจ้าชายไปเออ ฉันจะให้ ของบางสิ่งกับเธอ นะครับโอ้โห มันไม่รีบให้ก่อนหน้านี้วะ <laughs> โอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลย โอ้มันไม่รีบให้ก่อนหน้านี้ โอ้งั้นจะได้เอาเงินไปซื้อพวกไอเนี่ย พวกยาพวกอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยเราต้อง มีอาวุธพร้อมก่อนไปสู้นะ กลับไปที่ร้านก่อนดีกว่า ถามว่าใช่ ไปที่ร้านค่ะเอ้ย ร้านนี้ก่อนก็ได้ ซื้ออะไรดีวะ ซันเฟล ไอเครื่องเหวี่ยงหินเหรอ Hand Axe Hand Axe แล้ว ซื้อ โอเคช้อปปิ้ง แล้วก็ไปซื้อยา นี่ร้านนี้ เอ้ยไม่ใช่ร้านนี้ดิ กูเมาอีกแล้ว ขอโทษครับ มาผิดร้าน ไปที่ร้านเอ้ยร้านนี้เหรอร้านนี้ก็ไม่ใช่ดิ ร้านไหนวะ อ๋อกระท่อมนี้ปะ เดี๋ยวมีบั๊กนะตรงเนี้ย <laughs> มันไม่ควรต้องเดินอ้อมอ่ะเกมเขาไอ้นี่ มาทำมาดีนะครับMagic Water น้ำยา วิเศษ Potion ยาแก้พิษ Magic Water อ่ะซื้อลองซื้อไปดูลองใช้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน สรรพคุณมันคืออะไร ไอตัวนี้มันต้องตามเราปะ มาชวนมัน เอ้ยได้พวกแล้ว อะไรคนหนึ่งหายไปไหนอ่ะ เอ้ยตามได้แค่3คนเองเหรอวะหลิว ขอแบบสัก10คนได้ปะ ไม่ลงน้ำได้ปะ อ่ะไปสู้บอสเลยดีกว่า ดันเจียน ก็มาเถอะ โห เฮียยังไงก็ไหวมั้งบอกเลย เอาตัวใครดีวะเอาเพื่อนไปก่อนนะ เอาไอ้กิน ให้เลือกได้ปะ Special กับไอเทม ยัง Special คืออะไรวะ Special อันนี้คือ สู้ยัง <laughs> สู้ยัง Attack นะ A หรือ B ดีเอา A ก่อนแล้วกัน สู้ยังวะ <laughs> Magic ไอ เอเอาเอให้ตายก่อน คิดมันอะไรจะตายเนี่ย อ๋อตายแล้วนะครับ ตายยัง โอเค นะครับหายไปหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง หนีทำหอกอะไรล่ะสู้ดิ Attack ดีไหม Special Special คืออะไรวะ กะนี่น่าจะเป็นกันนะ Attack ไปเลย กลัวอะไร อ๋อคลิกขวาเปลี่ยนตัวได้นะ รู้สึก เราจะมีอาวุธแค่ตัวนี้นะ ตายยังตายยัง เรียงไปหนึ่ง เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> Attack Attack ผมก็ไม่เคยเล่นเกมพวก RPG อย่างนี้เลย ไม่ค่อยเป็นว่ะ ตายแล้ว <laughs> โอเคได้20 EXP เอาว่ะ ว่าแต่เจ้าชายมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยอย่าบอกนะเจ้าชายไอ้แค่เป็นกระดูกพวกเนี้ย เฮ้ยเจ้าชายตายแล้วยัง อันนี้คืออะไร ไปช่วยเจ้าชายก่อน มึงมา งานศพของมึงแล้ว งานศพ อ้าวเฮียอะไร เบสแม่มดเหรอ การปะทะกับแม่มดไอ้เฮียกูจะไหวเปล่าวะ น่าจะไหวมั้งโอ้โห HP เหลือแดกสู้เลยแล้วกัน เดินเลย Attack ดิ Attack ดิ Attack โอเค อ๋อเอา3คนนี้คือ สู้กับตัวตัวเดียวเลยใช่ไหม นี่ไม่ตายเหรอ โอ้โห HP คุณลดอีก สู้ดิรออะไร เอ้ยอย่าไปยอม โอ้โหโคตรอ่อนกูบอกเลย <laughs> เอ้ยอันนี้คือชนะแล้วเหรอ เลเวล2ลิซ่าโอ้ย level up ทุกคนเลยครับ ไว้ได้ทองมา200นะ แล้วก็ ทองแดงอะไรวะ แล้วไปหาเจ้าชายก่อน เจ้าชาย เจอเจ้าชายอย่าง กูเจอเจ้าชายยัง <laughs> อันนี้คือ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สู้กับเห็ด บ้า เอามาเหอะ เอามาเหอะ มาสักกี่ตัวก็ได้ Attack A ไอคนนี้ Attack B แล้ว <laughs> ชอบ <laughs> เสียงมันได้ใจดีวะเฮ้ยไอ้เหี้ย HP กูลดไปครึ่งแล้วเหรอ บ้าบอ เลดไม่ต้องสู้แล้ว เดี๋ยวเอาตัวอื่นสู้ ตัวอื่นสู้ได้ปะ คุณต้องสู้ใช่ไหมได้ Attack B ตัวนี้ Attack B เฮ้ยทำไปเล่นไปนะ ผมว่า HP ผม <laughs> เริ่มลดแล้วนะ ไป ไอ้เหี้ยเอาให้มันตายสักตัวดีไหมเนี่ย แล้วมันเริ่มยากแล้วอ่ะ ท่านผู้ชม A แล้วกัน ตัวนี้ Attack B เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย พลาด โอ้โห มีพลาดด้วยไว้เร็ว ทันแน่ มีลูกเล่นวะAttack เหลืออยู่ตัวเดียวเนาะ สู้เลย 1-3 อ่ะ ไม่รอดหรอก บอกเลย ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> ยังอยู่อีกเหรอ จะโหดไปไหนวะ เฮ้ย มีว่าวอีกเหรอ โอเค ตายสักทีหนึ่ง ว่าต้องไปเก็บยาหน่อยแล้วมั้งเนี่ย ว่า HP ไม่น่าจะพอเหลือไปสู้กับตัวอื่นได้นะ ไอ้นี่เจ้าชายเหรอ เครียด แต่งตัวโคตรเหมือนรุ่นที่10กูเลย <laughs> เหมือนรุ่นที่10ประเทศกูเลย ไอ้นี่คือเจ้าชายเหรอ อ้าว เข้าไปได้ปะ อันนี้คือ อ๋อ นี่เข้าไปได้ เฮ้ย เจอเจ้าชายแล้ว ขอบคุณมากที่มาช่วยฉัน <laughs> ให้มันออกไปก่อนเถอะ อ้าว เสร็จยังอ่ะ เอาเจ้าชายออกมาดิ Let's go back the castle you gave the award หลิวๆตรงนี้เปลี่ยนเป็น reward ไหมหรือว่า หรือ award วะหรือเขาใช้ award กันอะแต่ฉันรู้สึกว่ามันคือ reward นะ โอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ เราช่วยเจ้าชายมาได้แล้วนะครับ พระราชาก็บอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยลูกชายฉันนะแต่ฉันจะให้รางวัลเธอไหนไหนไหน อุ้ย 1,000 โกแล้วก็อาวุธนะครับ มีเกราะด้วย โอเค ฉันคือ พระราชาของประเทศนี้นะครับ อันนี้น่าจะรุ่นที่10นะ อันนี้รุ่นที่9นะครับ โอเค ครับเพื่อนเพื่อนน่าจะรู้นะผมหมายถึงอะไรนะครับเงียบๆ <laughs> เดี๋ยวช่องกูบิน โอเคก็น่าจะช่วยเจ้าชายเสร็จแล้วมั้งเนี่ย โอเคก็ เกมก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะฮะก็สำหรับเกมโดยรวมนะครับ ผมว่าสุดยอดมากนะครับเกมฝีมือคนไทยนะครับ เราต้อง มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเกมนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ โอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับสำหรับ คลิปหน้านะครับ